บ่เมื่อแล้วมีหมู่เล่น นี่ทุกคนเด็กๆตื่นเต้นมาแต่เช้า แต่ว่าแม่ครูยังบ่มาบ่ลูก แม่ครูยังบ่มาบ่ มื้อนี้เป็นวันหยัง สบายดีปะลุงก่อน
จะไปบาลู
นายเบียร์สบายดีปะลุงก่อนนายเบียร์
แม่เอาหัวไพ่น่ะก็ซื้ออยู่หันในดำเบิด
พี่ปีนมาพี่ลูก เอ อฮะ
เอาหัวไพ่ก็ซื้ออยู่หันในดำเบิดเนี่ยก็ฟ้องหันไปซื้อ
โอ้ยเฮาได้หลายอย่างอยู่ให้อันนั้นมีน้อยเดียวหนึ่ง มื้อนี้วันหยัง วันหยังวันหยังคือพากันได้ของขวัญวันหยังมื้อนี้แหวนวันหยัง เอาเอาวันหยังแหละคือได้ของขวัญมาให้แม่ครูนะวันหยัง
วันจันทร์
เอา
วันครู
เออ วันครูแห่งชาติ วันที่เจ็ดตุลาแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นวันที่หกแต่ว่าซุมเฮาให้เฮ็ดก่อนเนาะ แล้วก็เด็กๆก็ได้เอาของขวัญมาให้แม่ครู รำนึกถึงบุญคุณแม่ครูที่สอนศิษย์สอนนักเรียนมาจนเป็นหลังจากจากที่บ่เป็นกอไก่ขอไข่ก็เป็นเนาะ ก็นึกถึงบุญคุณครูบาอาจารย์เด้อทุกคนมื้อนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนในน้องน้อยก็
ห้องอีเวนต์น่ะสบู่
เด้อสบู่ก้อนหนึ่งโอ้ยแม่ครูบัดสิบ่ได้ซื้อสบู่อีกหลายเดือน
เจ้าเบิ้งเนี่ย สบู่ก่อนเดียว
<laughs> เออ
เออก็แบบแพง
เฮ็ดเองบ่ลูกห่อเอง ซื้อ เออเท่าใดจะซื้อเท่าใดแหวน ซื้อเท่าใด เอาลูกคอยได้สู้อ้าวลูกคอยคือยืนอยู่หมองเก่าทุยาดูหามสบายดีปะลุงดูอ้าวเออแน่ได้ของขวัญนั่น เจ้าคือบ่เอาของขวัญมาน้องนาเบีย ฮะ ของขวัญเจ้าเด้นั่งอันนั้นของขวัญเจ้าเด้ เออซื้อเอาคือกัน เฮานะห่อเอาเองเฮาใส่หลายอย่างน้องวันใหม่สบีห่อให้ กล่องใหญ่ก็หมูพิเศษที่สุด
แม่เบิ้งแล้วเห็นไหนนะโดนเบิ้ง
เออเอองามเลยลูกงามอยู่
อีแปรเบิดแหละ
พ่นมีเขียนพร้อมเบิ่ง นางวันใหม่ นี่น้องวันใหม่ใส่ยะสอนใส่ตังจะมีเสียนอยู่ โอ้ได้ที่หนึ่งได้นี่กล่องใหญ่นี่ อันดับหนึ่งเลยนี่ แล้วก็ห่อเองพอพร้อมนะพิเศษก็คือห่อเองห่อเองก็คือแบบว่า เฮาเฮาสิใส่เฮาซื้อเครื่องใส่มันก็สิหลายกว่าก็จะห่อนะทุกคน
ไหนได้อีหยัง
ก็จะห่ออย่างเก่งกับสบู่ก้อนหนึ่ง
เดี๋ยว
คันแพบกับแพบห่อน้อยๆหั่นเด้ เออไหนให้งามผู้ปาดติงโตห้องปอได้นะคะ โอ้ห้องปอหาเบิ่งคืองามแต่เฮ็ดเองนะ นางทิพพาพันธ์เออยังเกาะนางยังเกาะ
ภาวัน
นางทิพพาวันโอ้ซื้อคือม่วนแท้ โอ้ เอียงเนาะทางนายเบียร์บ่โอ้
มึงดู
ก็เรียกว่าเบียร์ให้แม่ครู <laughs> คิดว่า คิดว่าเอาเบียร์เอาเหล้าวะเอาเบียร์ เออ
ดีโด
เครื่องใส่แนวกินเป็นแฟบเป็นสบู่เป็นยาสีฟันแปรงสีฟันน่ะ <coughs> อืม แล้วซื้อเอาเรามีกล่องแล้วก็มาใส่กล่องสบายเนาะ
เอาไว้แม่
<coughs> ฮะ ใส่นางสมภูเออ มันตายพอแหง ตอนนี้หันยังถาหน้าเด็กน้อยผัดเขาไปเล่นแน่นะซู นั่นน่ะเด็กๆสองคน <laughs> นายเบียร์ นายเบียร์ นายก้าเฮ็ดหยังอ่ะนะลูก ฮะ
หอยลายจ้า ผมมันกดงาน
ตอนนี้เฮาก็ยังรอถาแม่ครูมา เนาะ รอถาแม่ครูมาแล้วก็จะได้มอบของขวัญให้แม่ครูบ่ได้มีซอดอกไม้บ่ห้องใหญ่ ฮะ บ่สมเจ้าบ่ได้มีซอดอกไม้ให้แม่ครูบ่อันครูน่ะ บ่มี เออบ่มีซอดอกไม้เลยทุกคน เพิ่นบ่ได้จัดพิธีอิหยังตีตองดอกไต่ตองดอกแค่แบบว่ามาแล้วก็มอบของขวัญให้ แม่ครูห้องไผห้องมันเนาะแล้วก็จบแม่นบ่ บ่ได้มีพิธีอิหยังนะทุกคนบ่ได้มีกิจกรรมนะจ๊ะโรงเรียนเฮาบ่มีกิจกรรมเนาะ วันครูบ่มีกิจกรรมเนาะนักเรียน แต่สมัยข่อยเลยมีกิจกรรมในวันครูนะ สมัยใหม่ สมัยใหม่บ่มีบ่มีกิจกรรมอิหยังมีแต่มอบของขวัญให้แม่ครูของไผของมันแล้วก็เมื่อให้เมื่อมันบ่สุมเจ้านะ เห็นบ่ใหม่ บ่มีกิจกรรมบ่มีฟ้อนมีรำบ่บ่มีฮ้องเพลง
บ่มี
โอ้แม่ครูบ่มักม่วนเนาะ แต่สมัยแม่เฮียนนะโอ้ยมีกิจกรรมฮ้องเพลงมี มีวิธีมอบของขวัญมอบดอกไม้ยืนเรียนแถวกันได้ครูนะ แล้วก็มอบดอกซ้อดอกไม้คักแน่ได้สุมเจ้าเอ้ยบ่ได้คือรุ่นสุมเจ้าได้ ถามแม่ครูเด้อทุกคนตอนนี้นะเด็กๆก็พากันเอาของขวัญมาให้แม่ครูโอ้ยนางแวนเอ้ยผมเจ้าคือเป็นอันนั้นลูก หางผมเจ้านะ
ใช่เจ้าบอกว่าจะเอากล่องใหญ่กว่านี้
เดี๋ยวรอถาอีกสักหน่อยให้แม่ครูมาสักก่อนเด้อ ดังอยู่บ่ยิงดูปังนั่น ตะกี้น่ะลินกะลินแท้ๆบางโพน่ะเออสมัยนี้ก็ยังพาลินไผพาสุเหลนน่ะ สมัยแต่ยังยังน้อยนะสจิยังน้อยนะทุกคนอันนี้เขาเอิ้นบังโพยิงยิงดูฮัม ยิงดูค่ะเอายังใส่อันหมักเหมือดเนาะ หมักเหมือดใส่แล้วก็ยิงทุกคนสจิวน่ะเล่นเล่น
เหมือนจะหมานะ
แต่ยังน้อยนะ หมากยังเออหมากนี่ก็ยิงได้แต่กี้นั้นสมัยแม่เล่นนะเอาหมักเหมือดยิง
นี่ดิ
เออ เล่นไพ่บอลมีนะเพราะอยากห้องอยากหายแล้วพากันไปหาตัดมาเห็ดนะ
อันนี้จะเป็นน้ำตุ่ม
อืมไพ่เห็ดให้มึงนะฮัม
ลุงเลย
เออจังพอ
ว่าละลายหนึ่ง
เออ แม่นความเล่นนี่แหละแต่กี้มันบ่ได้มีโทรศัพท์โทรศัพท์ได้พากันเล่นแต่อันนี้แหละ
ราคามันคือกัน
บางโพ เขาเอิ้นบางโพ
เองบ่เอ่ย ใช่หรอ ซื้ออันน่ะ
อันใด โอ้ยอันครู่ซุมเจ้าแม่นเก้าโมงหัวสิมานั่น บ่ดัง อืม มึงนี่สู้ๆชมพู่เบิ่งเบิ่งน้ำเบียร์ในเด้ออย่ามันตกขึ้นไปผู้เบิ่งแหละบัดนี้นะ
ไอเดนถือ
ฮะ
ให้หมูมันเปิดได้อีหลีได้ของชมพู่
เออแมวนางว่าเพแล้วนางลง
พ่อพ่อมันชื่อชื่อมาให้แต่กรุงเทพตอนวันเกิดมาเดี๋ยวได้อยู่เฮือนนี่แก้ว
ใส่ของขวัญเจ้าน้องลุง
อยู่ในห้อง
เอาไปเก็บเลย ไปไว้เลย อืม ใส่รถและหนาวแมงใส่ซองโตผู้
สองอัน
นักเรียนก็คือยังมาบ่หลาย มันยังบ่ทันสวยปานใดดอกเนาะแม่ครูยังบ่ได้มาจักคนแปดโมงพุ่นแหละแม่ครูมา
มวยผมมีนาฬิกาแบบสวยมวยมีแบบผู้ใหญ่
อืม หายของนาฬิกาลังมานะเอาหอมหัวน้องเลยสู <coughs> เฮ้อบานาเบียกะม่วน
ผู้ใหญ่มันเปิด
ผู้เอื้อยหอมแก้มนะ ระวังแต่เล็กนะเด้อ ระวังเล็กข้างหลังนั่นนะเบีย
มวยใส่ของผู้ใหญ่ มันมันใหญ่ มันเป็นของผู้ใหญ่
อืม
เบิ่งมองแบบบ่มีแบบบ่มีแบบ
เป็นเป็นเข็มนะเป็นเข็มนะอืม
มูเลยแบบเป็นมูนะมันบ่แม่น
อืม
ใหญ่
อ่านาเบียนะสูมันอยู่เด้อมันมีหมู่นะ น่ะ
หมูมันเป็นร้อยเป็นพัน
เออ แน่ใช่แม่เพิ่นน่ะบ่ได้หาแม่นะสูเนาะ บ่ได้หาพ่อหาแม่คนที่ช่างเป็นอันนั้นเนาะ
ว้าย
ใช่แม่บี้เด้นาเบียเซยอยู่มึงเนี่ย แม่บี้เด้ เล่นน้ำเอื้อยเซยอยู่มึงเนี่ยสะ
แม่นำไปเบิ่ง
นักเรียนซื้อขนมอย่างเดียวนักเรียนหน่อยโอ้ย นักเรียน มะนาวปินมาดูมะนาวไปในแม่ลูกเขาแถวในแม่ลูกไว้ไว้ ไปเขาแถวบัดนี้ เฮ้ยซื้ออย่างเดียวมะนาวเอ้ยมาแล้วแล่นไปโลด
มาถือ อันนี้ได้สตู
เริ่มเลยเฮ้ยเริ่มพ้นหวยแล้ว
เริ่มอยากนอนเลย
เจ้าวันพันกินข้าวสัมปจัก
เออแต่ว่าเริ่มอยากนอนเลย
เดี๋ยวจะว่าวันนั้นว่าเริ่มอยากนอนนะ สิบโมงผู้สองไอ้น้อง
มาใหญ่กว่าเจ้าของเฮ้ยของขวัญผู้นั่งน่ะ
อ่าทางนั้นจนเสียมาบ่ได้ผู้
อาจะบักคักแท้บ่แม่นโทรทัศน์บ่
มามาเข้าแถว เข้าแถวน้ำหมูเนี่ยแม่
โทรทัศน์แท้
เออมาน้ำหลังดังกว่าได้นี่ เออ
แง่เขาได้บ่ได้คือ
อ้าวที่หกลูก
พี่ลูกพี่พี่มาแถวนี่
ที่หกตุลา วันที่เจ็ดและของของแนวเอาของขวัญเด้เออวันครูวันที่เจ็ดวันครูแห่งชาติ
เออเขาระหว่างวันที่เจ็ด เฮ็ดก่อน
มื้ออื่นวันการวันที่เจ็ดตุลา อืม เจ็ดตุลา แม่นวันครูแห่งชาติ <coughs> มันเนี่ยไปยุ้มผมเขาไอ้บอกแค่กล้าเลย นี่แหละ เออไปเมื่อไปไปไปเมื่อเมื่อเมื่อ มันไม่มันไม่ย่างเมื่อเด้อย่างเมื่อเอ้ยแหวนแม่สิเมื่อก่อนเด้อน้องไห้ โอเคแล้วพี่น้องสติ้วสิเมื่อก่อน ก็จบคลิปไว้ในสมิสก่อนเด้อค่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อน้องนาเบียอยากนอน